โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เราจะมากล่าวถึงวิชากระบี่ในเกมนะครับว่ามีทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราจะหามาได้ยังไงซึ่งบางอย่างนะครับที่เป็นวิธีที่มันใช้เวลานานเนี่ยผมก็อาจจะเพียงกล่าวบอกเท่านั้นนะครับซึ่งอาจจะไม่มี walk through นะครับให้ดูนะครับเพราะว่าบางทีมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมนะครับแต่ว่ามันใช้เวลานั่นเอง นี่คือหนึ่งในวิชาที่มีจำนวนมากที่สุดนะครับของเกมนะครับเคียงคู่มากับวิชาหมัด เยอะมากนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเขาไม่อัปเดตวิชาให้มันแบบ ให้มันมีความแบบเยอะๆหน่อยนะครับเราจะได้เบียวกันหน่อยเสียดายเนาะท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรนะครับเราไปลง mod เพิ่มได้นะครับเรื่องพวกนี้ โอเคนะครับวิชาแรกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะว่าผมจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคือส่วนแรกคือผมจะ กล่าวถึงวิชาก่อนวิชากระบี่ก่อนว่ามีอะไรบ้างซึ่งอาจจะไม่ครบนะครับเพราะว่าบางอย่างมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วผมลืมนะครับว่ามันอันไหนบ้างที่ผมยังหาไม่เจอนะครับผมจะเอาเท่าที่ภาษาไทยผมมาก็แล้วกัน เดี๋ยวตอนไปหาอีกทีหนึ่งอ่ะผมก็จะบอกอีกทีหนึ่งนะครับว่าอะไรยังไงเนาะ ก็มันจะมี เพลงกระบี่หยกเขียวกระบี่มังกรไล่ลำนะครับ อันนี้คือวิชาระดับแรนะครับท่านผู้ชม กระบี่เมคาละมุนนะครับกระบี่ก้าวลัก กระบี่เขาพระสุเมนะครับพระสุเมรุนะเพลงกระบี่ไทยยี่นะครับ อันนี้คือระดับแรนะครับท่านผู้ชม ส่วนระดับ epic นะครับ ระดับ epic ก็จะได้แก่ ก้าวกระบี่เดียวดาย กระบี่หยอกดารานะครับ เพลงกระบี่ฟ้ากว้าง กระบี่ดารุณีใจสงบ เพลงกระบี่อัสดง กระบี่ห่วงชีวิต ไทซุย18กระบี่ และ3สหายเหมันนะครับ มาดูวิชาระดับตำนานที่จริงระดับตำนานมันมีเท่าไหร่เยอะอยู่เนาะแต่ผม หา รวบรวมมาประมาณ3เล่มก่อนนะครับ เพลงกระบี่ มายาลวงนะครับ เพลงกระบี่ไร้ขอบเขต เพลงกระบี่ไร้นามนะครับอันนี้คือเบื้องต้นเนาะทีนี้เราจะมาเข้าสู่ช่วงของการตามหาวิชากระบี่กันก่อนนะครับ มาเริ่มที่ระดับแรนะครับแน่นอนมาวิชาแรกก็คือเพลงกระบี่หยกเขียวนะครับ เพลงกระบี่หยกเขียวนะท่านผู้ชม เราจะหาได้ที่ เมืองชูเซียงนะครับวิชากระบี่หยกเขียวนะครับจะหาได้ที่โรงฝึกใน เมืองชูเซียงนะครับซึ่งครั้งแรกที่คุณเข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีเหตุการณ์การประลองเกิดขึ้นนะครับ ให้เคลียร์เหตุการณ์นี้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่จะมาเอาเลยเนาะ ซึ่งนะครับเราจะหาซื้อได้ที่เจ้าของโรงเตี๊ยมนั่นเองนะครับ ต่อมาคือเพลงกระบี่มังกรไล่ลำนะครับชื่อเท่มากนะครับแต่เป็นเพียงระดับสีฟ้าหรือระดับแรนะครับ ซื้อได้ที่โรงฝึกหลินอันนะครับเมื่อกี้เหมือนผมพูดผิดปะ เป็นโรงเตี๊ยมนะครับ นี่นะครับกระบี่มังกรไล่ลำ ต่อมานะครับ วิชากระบี่เมคาละมุนนะครับ ต้องมาที่กองสืบสวนนะครับ เขาแปลว่าเทพมือปราบเนาะ ไม่รู้ทำไมนะครับ คือมันไม่ให้เราเข้าไง ก็มีวิธีเดียวนะครับ คือการย่องเข้าไปนั่นเอง เงื่อนไขของการได้รับวิชานี้นะครับ คือการ ทำให้ลั่วเฉียนเจียนะครับ เข้าตี้กับเรานะครับ เราจะมาดูนะครับว่าเราจะมี quest อะไรบ้างนะครับ ที่ทำแล้วจะทำให้เขาเนี่ยมาร่วมมือกับเรานะครับ หรือว่าเราเอาเขาเข้าตี้ได้นะครับ แน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยคือการ ให้ของขวัญนะครับ นิยายรักนะครับ ก็ไปหาของขวัญมาให้เขาก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ไปหาของมาละใช้ mod นะครับ มาเพิ่มความสัมพันธ์กันก่อน หลังจากที่คุยกับเธอนะครับ เราจะรู้ว่า เราต้องเป็นศิษย์สำนักนี้ก่อนนะครับ ถึงจะชวนได้นะครับ ดูซิว่าเราสามารถชวนได้หรือเปล่า นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้าร่วมสำนักแล้วนะครับ เราก็จะสามารถชวนได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มาดูนะครับว่าวิชาที่เราได้ คือวิชาที่เราตามหาอยู่หรือเปล่ากระบี่เมคารามุนโอเค ไปวิชาต่อไปกันดีกว่า วิชาต่อไปคือกระบี่เก้าลักนะครับ ง่ายดายมากนะครับ เพียงแค่คุณมาเข้าร่วมนิกายนะครับ ไม่สิ ไม่ใช่นิกายนะครับศาลากระบี่หลังหยานะครับ ซึ่งอยู่ที่แมปของเมืองหลินอันนั่นเอง คุณจะเข้าไปได้ก็ต่อเมื่อคุณมีชื่อเสียงระดับ 4 ขึ้นไปนะครับ โอเคนะครับ การเข้าร่วม ศาลากระบี่นะครับ ก็ต้องมีค่าความเข้าใจในกระบี่สัก 50 ขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะเข้าร่วมได้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยเอ้ยทำไมถึงไม่รับวะ ค่ากระบี่ของคุณไม่พอนะครับ ก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าค่ากระบี่นะครับ หรือค่าความเชี่ยวชาญวิชาใด ๆ ก็ตามนะครับ สามารถเพิ่มได้จากการเรียนวิชานะครับ อย่างเช่นคุณฝึกวิชากระบี่นะครับ วิชาพวกภายนอกเนาะอย่างกระบี่เก้าลักนะครับ คือกระบี่ที่เราตามหานะครับ ต้องการกระบี่10นะครับ หลังจากเรียนนะครับ ความเชี่ยวชาญกระบี่ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 50 ก็อาจจะเพิ่มเป็น 56 57 อะไรก็ว่าไปนะครับ ต่อมาคือวิชากระบี่7ดาวนะครับ ซึ่งเราจะได้จากการเข้าร่วมสำนักเต๋านะครับ โดยอยู่ที่แมปของเมืองชูเซียงนั่นเอง การเข้าร่วมสำนักเต๋านะครับ ต้องมีค่าคุณธรรมนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ก็ เขาใช้ค่าคุณธรรมในการเข้านะครับ แล้วจะมีตัวเลือกให้เลือกนะครับ เราก็เลือกนี่เลย เพลงกระบี่7ดาวนะครับ และไม่ได้มีเพียงเท่านั้นนะครับ ในสำนักนี้เราสามารถหาวิชากระบี่ระดับแรอีกวิชาหนึ่งก็คือกระบี่ไทยี่นั่นเองนะครับ โดยมาคุยกับรุ่นพี่ตรงนี้นะครับ เขาชื่อว่าฉางชุนจือนะครับ หลังจากที่เราให้ของขวัญนะครับ พวกเป็นนิยายกำลังภายในนิยายสืบสวนนะครับ เราก็สามารถคำขอนะครับ เพื่อขอให้เขาสอนวิชากระบี่ไทยี่ให้เราได้นั่นเอง แต่นะครับเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งในการสอนของเขาก็คือความสัมพันธ์นะครับ เชิงอำนาจถึงชื่นชม ก็คือเราต้องมีค่าความสัมพันธ์กับสำนักที่เยอะกว่านี้นะครับ นี่ความดีความชอบสำนักนะครับ ไปเพิ่มให้เยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็มาเรียนกับเขาเนาะ เดินทางมาถึงวิชาสุดท้ายของระดับ rare นะครับ ก็คือวิชากระบี่เขาพระสุเมรุนะครับ ซึ่งได้จากการซื้อกับ ผู้นำโรงเตี๊ยมของเมืองต้าเหลียงนะครับ ต่อมานะครับคือวิชาระดับ rare นะครับ ไม่ใช่ระดับ rare ดิ เรามาพูดถึงวิชาระดับ epic แล้วนะครับ วิชาแรกก็คือก้าวกระบี่เดียวดายนะครับ อยู่ที่สำนักกระบี่นะครับศาลากระบี่หลังหยานะครับ ที่ศิษย์พี่ตูกูนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเดินมาหาเขานะครับ เอ้ยไม่ดีเข้าร่วมสำนักกระบี่ก่อนนะครับ แล้วก็ให้ของขวัญเป็นนิยายนะครับ จนถึงระดับนี้นะครับปลดล็อกนะครับก้าวกระบี่เดียวดายนะ แล้วก็ขอให้เขาสอนเรา ซึ่งวิชาเนี้ยใช้สติปัญญาถึง 9 นะครับ คุณก็เตรียมตัวด้วยนะครับ ถ้าจะเอาวิชานี้ วิชาระดับ epic อันต่อมานะครับ เดินทางมาที่สำนักหรือหน่วยเทพมือปราบนะครับ แล้วก็เข้าร่วมกับเขานะครับ ค่าศีลธรรมต้อง 40 เด้อท่านผู้ชม จากนั้นนะครับก็เชื่อมความสัมพันธ์นะครับ ด้วยนิยายสืบสวนเขาชอบนิยายกันเนาะคนพวกเนี้ย เขาดูชอบนิยายกันจัง ครับจนกว่าจะสนิทนะครับ สนิทก็จะสามารถขอให้เขาสอนกระบี่หยอกดาราได้นะครับ ซึ่งต้องใช้ ความสัมพันธ์กับ ที่นี่นะครับ faction นี้นะครับ ก็เช่นการ ทำภารกิจให้พวกเขานะครับ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์นะครับ ก็ดูจากตรงนี้เอาก็ได้นะครับ ว่าค่าความดีความชอบเราเท่าไหร่ เราค่อยกลับมาเรียนกับพวกเขานั่นเอง วิชาต่อมานะครับ วิชาระดับ rare อันต่อไปก็คือ The Forgotten Sword นะครับ ลืมชื่อภาษาไทยแล้วนะครับ ก็มันค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ อย่างแรกเลยที่คุณต้องทำก็คือการมาที่โรงเตี๊ยมในเมืองต้าเหลียงในชื่อเสียงอย่างน้อยก็ต้อง4นี่แหละนะครับ เดินมานะครับ เขาจะพูดถึงประมาท ตลาดประมูลลาตีนะครับ เรียบร้อยปลดล็อกเราก็เดินทางไปที่นั่นทันทีเลยนะครับ หลังจากที่มาถึงแล้วนะครับ ให้คุณเข้าร่วมประมูลกับคนคนนี้นะครับ ยามจื่อนั่นเอง ถ้าเลยแล้วก็นั่งจนกว่าจะถึงนะครับ โอเคนะครับ การประมูลจริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับ หลักๆ คือการให้ของขวัญเพิ่มความสัมพันธ์นั่นเอง ก็ให้ไปเลยนะครับ พวกยาสมุนไพรนะครับ ดูตัวเลือกนะครับว่ามีตัวเลือกคุยหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็นั่งสมาธินะครับ จนกว่าจะถึงยามจื่อนะครับ หรือก็คือยามที่เขาจะมาเริ่มงานประมูลนั่นเอง ยังไม่มีก็นั่งไป นี่นะครับ มันจะขึ้นบทสนทนาขึ้นมานะครับ ก็เขาให้มาคุยกับเขาในเวลาอื่นที่ไม่ใช่เวลาประมูลนะ แล้วก็นั่งไปเลย แล้วก็ไปคุยกับเขาซะนะครับ ก็ตอบรับคำขอของเขาไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อทำ quest ของเขานั่นเอง หลังจากสู้เสร็จนะครับ เราก็จะมี อีเวนต์ให้คุยอีกนะครับ เป็นสายโอ เค เราผมจะเลือกตัวเลือกแรกแล้วกัน พอเลือกตัวเลือกแรกแล้วเขาก็เข้ามาเลยนะครับ วิชาที่เราได้ก็คือ กระบี่ลืมทุกข์นะครับ ต่อมานะครับคือวิชากระบี่ฟ้ากว้างนะครับเงื่อนไขในการได้นะครับก็คือคุณต้อง มี achievement นะครับสำเร็จวิชากระบี่ ระดับ200นะครับก็คือความเชี่ยวชาญกระบี่ระดับ200ในระหว่างการเล่นนะครับคุณจะปลดล็อกความสำเร็จนั้นมาแล้วก็คุณจะได้เลือกวิชากระบี่ฟ้ากว้างในตอนเริ่มเกมนั่นเอง วิชาต่อมานะครับก็คือ Maiden Sword นะครับ วิชานี้ผมอาจจะไม่ได้มีวิธี ให้ดูนะครับเพราะว่ามันเป็นวิชาที่ได้จากการรวบรวมลูกแก้วเทพธิดานะครับทั้ง5ลูกนะครับ ลูกแก้วที่เราเจอนะครับจะเป็นลูกกลมๆหลายๆสีนะครับ ก็ผมอาจจะบอกคร่าวๆนะครับว่ามันอยู่ไหนนะครับ ก็จะมี1ลูกที่ห้องเจ้าหญิงฟู่ชิงนะครับ ในคฤหาสน์ของอ๋องคังนะครับ แล้วก็เกาะกลางหุบเขาหิมะนะครับ เป็นแมปหุบเขาหิมะนะครับ แล้วก็ชั้น2นะครับสามารถเยี่ยมชมได้นะครับ แล้วก็บ้านเมเดนชั้น2นะครับก็คือบ้านที่เราต้อง แก้ปริศนาก่อนนะครับ บ้านก็คือ ที่ที่เราต้องแก้ปริศนาก่อนนะครับ ก่อนจะเข้าพบหญิงงามอ่ะท่านผู้ชม แล้วก็คุณก็จะขึ้นไปชั้น2นะครับหลังจากที่เขาจากไปทางซ้ายนะครับจะมีลูกแก้วนั่นเอง สุดท้ายคือ ทิศลานทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับคุยกับชายชรานะครับ คุยกับหญิงชรา หลังจากช่วยนิกายเมโลดี้นะครับ คุณก็จะ ได้รับนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งคือลานทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับคุยกับหญิงชราที่นิกายของนิกายบทเพลงนะท่านผู้ชมโอเคนะครับประมาณนี้นะลองไปหาดูเนาะขนาดผมยัง รวบรวมไม่ครบเลยนะครับ โอเคนะครับเดินทางมาที่เขตเมืองหลินอันนะครับแล้วก็มาที่ตำหนักพฤกษานะครับเพื่อเข้าพบเจ้าตำหนัก ก็ทำการคุยกันนิดหน่อยนะครับ จากนั้นให้ท่านกลับออกไปจากแมปนะครับแล้วกลับเข้าไปใหม่นะครับคุณจะพบว่าที่นี่มีคน5คนนะครับมาหาหมอสิ่งที่คุณต้องทำก็คือรักษาพวกเขานะครับ โดยรักษาโดยวิธีการที่แตกต่างกันนะครับซึ่งคำอธิบายเนี่ยจะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับคุยกับคุณหมอนะครับคุณหมอจะบอกว่าใครต้องรักษาด้วยวิธีอะไรเงื่อนไขในการรักษาเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างที่จะกลางเกมหน่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะบอกกันแล้วกันนะครับอย่างคนนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาโดนพิษนะครับ แน่นอนครับโดนพิษคุณต้องใช้วิชาพิษในการ เรียนรู้นะครับว่าจะรักษาพิษได้อย่างไรนะครับคุณต้องมีค่าพิษ50นะครับอย่างน้อยแล้วก็ค่ากระบี่50อย่างน้อยนะครับขออนุญาตไปเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะผมได้ไปทำการเพิ่มค่าพิษกับค่ากระบี่มาแล้ว ผู้พเนจรนะครับติงนะครับคนนี้เนี่ยรักษาด้วยการใช้ความรู้ด้านพิษนะครับ ทีนี้มาที่ปิ้งนะครับไม่รู้อ่านถูกไหมเดี๋ยวนะ เขาเป็นอะไรนะ เขาบอกว่าเหมือนมีพลังอาละวาดนะครับสิ้นลมปราณจะระเบิดนะครับ เส้นลมปราณจะระเบิดอาจจะต้องใช้วิชา MP นะครับ ใช้ MP 800 หน่วยนะครับคุณต้องมี MP 800 หน่วยในการรักษาเขา ต่อมานะครับ อู้นะครับ อู้เนี่ยเขาบอกว่าหนาวมากนะครับต้องใช้ไม้อัศนีบาท1ท่อนในการรักษาไม้อัศนีบาทนะครับต้นเกมคุณสามารถหาได้เลยก็คือหมู่บ้านไร้นามนะครับ คุณจำต้นไม้ที่มันแบบ แห้งๆข้างๆบ่อน้ำที่เด็กๆอยู่ได้ไหมครับเปิดเป็นโหมดต่อสู้นะครับทุบต้นไม้นั้นให้พังนะครับแล้วคุณจะได้ไม้อัศนีบาท1ท่อนมานะครับ คนนี้เขาบอกว่ากระดูกงอนะครับต้องใช้พละกำลังในการดัดเข้าที่นะครับ คนนี้เหมือนมีแมลงชอนชัยนะครับต้องใช้วิชากระบี่ ถึงระดับ50นะครับในการรักษา หลังจากรักษาเสร็จแล้วนะครับให้คุยกับเจ้าสำนักกระบี่แล้วก็จะมีอีเวนต์การต่อสู้ขึ้นมานะครับ หลังจากที่คุณทำภารกิจทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะได้ค่าความสัมพันธ์กับนางมาถึงระดับที่ รู้ใจนะครับ ทำให้คุณเนี่ย สามารถขอเรียนวิชากระบี่ ดารุณีใจสงบได้นะครับต้องใช้ค่าศีลธรรมถึง80นะครับ ก็จะทำให้คุณเรียนได้นั่นเองและก็สามารถชวนนางเข้าตีได้ด้วยนะครับ วิชาต่อไปนะครับวิชานี้ ค่อนข้างท้ายเกมนะครับค่อนข้างยาวเดี๋ยวผมจะบอกตั้งแต่แรกกันเนาะ เป็นวิชากระบี่อัสดงนะครับ ขั้นแรกนะครับเดินทางมาที่เมืองลินอันนะครับแล้วก็ไปที่สวนไผ่นะครับจริงๆไม่ต้องไปก็ได้แต่ไปก็ดีนะครับ คือมันเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกันอยู่แล้วเนาะก็ไปอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องมีก็คือสัตว์เลี้ยงที่เป็นหมานะครับ สัตว์หรือก็คือสุนัขนั่นเอง หลังจากมาถึงจะมีอีเวนต์เกี่ยวกับน้องพิษนะครับให้จัดการให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ผมงงตั้งนานเนาะไม่ใช่งงดิงมตั้งนานเพราะว่า ไอ save ที่ผมเล่นน่ะมันนานแล้วนะครับมันเลย bug หน่อย ผมเดินเล่นจนแบบ คือปลดล็อกอะปลดล็อกไอเผ่าพิษแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันยังไปไม่ได้นะครับมันต้องปลดล็อกด่านชายแดนก่อนนะผู้ชม ซึ่งด่านชายแดนเนี่ยปลดล็อกไว้ที่สุด คือการปลดล็อกอะคือต้องพาซากุระ เดินชมเมืองนะครับ กว่าซากุระจะโผล่มานะครับแม่งโคตรบั๊กเลยท่านผู้ชม ผมก็ไปทำ quest แบบไปเข้าสำนักนู่นนั่นนี่อ่ะ กว่าจะเสร็จนะครับ โอเคนะครับ ก็ การที่จะข้ามไปได้คุณต้องมีคำสั่งของอ๋องคังอะไรพวกนี้เนาะก็ทำ quest ปกติทั่วไปนะครับทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ลายเซ็นมา หรือแบบคำอนุญาตให้เข้าไปได้อะไรเงี้ย ซึ่งมันโคตรจะยากลำบากแต่ว่า ก็มันก็ท้ายเกมนะครับ ส่วนผมอะเหรอ ใส่เลยนะครับ โอเค ในสู่ผมก็มาแมปนี้ได้สักทีนะครับ เดินเล่นไปเดินเล่นมานะครับ มาช่วย ตำหนักบทเพลงนะครับ ก็มีคนมา เชิญเข้าหมู่ตึกอสูรนะครับ นี่คือที่ที่เราต้องไปนะครับ ผมเสียเวลานานมากเลยกว่าจะปลดล็อกมาแมปนี้ได้ จะบ้าตายนะครับ หลังจากที่คุณมาถึงนะครับ เขาก็จะต้อนรับเราอย่างดีนะครับ แล้วก็เอาเราไปพักนะครับ ซึ่งมันนานมากครับ เราสงสัยเราก็เลยไปดูซะเลย ก็จะมีตัวเลือกนะครับ เราแอบดูไปเลย แล้วก็จะได้ต่อสู้นะครับ หลังจากต่อสู้เสร็จนะครับครูเจ้าตำหนัก หมู่ตึกอสูรเนี่ยเขาจะบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ เราเนี่ยต้องได้รับหน้าที่ให้ไปตามหาหมอมาดูแลนะครับ มารักษานั่นเอง หลังจากมาถึงนะครับลูกศิษย์เนี่ยเขาจะบอกว่า หมอเนี่ยโดนจับตัวไป แต่ว่าไม่รู้ไปไหนนะครับ นั่นคือเหตุผลที่เราเอาหมามานะครับ หมาจะตามกลิ่นนะครับ จนพบว่าหมอเนี่ยอยู่ค่ายเมคาให้เราไปถล่มค่ายและช่วยหมอกลับมานะครับ หลังจากช่วยหมอกลับมาหมอก็จะบอกว่าวัตถุดิบในการรักษาเนี่ยต้องอยู่ ก็คือไอ้ไผ่วิเศษนะครับ เราก็ต้องไปตามหามา ผมพูดผิดนะครับ ไม่ใช่ไผ่วิเศษแต่เป็นหน่อไม้เนาะ หลังจากเก็บแล้วก็สู้กับแพนด้านะครับ เราจะโดนโจรบุกนะครับ ให้ต่อสู้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกลับไปที่ตำหนัก อสูร หลังจากทำอะไรเรียบร้อย รักษา เจ้าตำหนักเจ้าหมู่ตึกดิเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะ ขอบคุณเรานะครับ แล้วก็ ทำให้ค่าความสัมพันธ์ของเรากับนางเนี่ยอยู่ที่สนิทกันนะครับ เราสามารถที่จะขอนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้วิชาเพลิงกระบี่อัสดงกับนางได้นะครับ ต่อมานะครับ ให้เดินทางมาที่จวนแม่ทัพที่เมืองจูเซียงนะครับ จะผ่านอะไรพวกนี้ไปได้ต้องมีเศษเงินนะครับ ไปแลกได้ที่ โรงจำนำ มีป่าวะ น่าจะมีแหละนะครับ ไอ้พวกนี้ชอบเศษเงินนะครับ หลังจากเข้ามาคือปกติแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถเข้าพบได้นะครับ คุณต้องมีชื่อเสียงก่อน ก็คือคุณต้อง ชนะการประลองในเมืองชูเซียงนะครับ ในตอนแรกเนาะ ไปถามโรงเตรียมว่า มีข่าวอะไรบ้าง เขาจะบอกให้ไปคัดเลือกงานประลองที่โรงฝึกนะครับ ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ จนขั้นสุดท้ายนะครับ ชนะขั้นสุดท้ายคุณก็จะได้เข้าพบแม่ทัพ แล้วก็ สิ่งที่คุณต้องทำต่อมาก็คือเลียงขามันนะครับ เพื่อการรับใช้มันนั่นเอง จนกว่าค่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย จะมากพอนะครับ มากพอที่จะขอเรียนวิชากับมัน แต่ของผม ต้องรับใช้มันก่อนนะครับ แต่ผมเซฟก่อนด้าน โอเคนะครับ หลังจากเข้าร่วมกับมัน มันก็จะทำให้ทำ quest นู่นนั่นนี่นะครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วคุณก็สามารถมาขอเรียนวิชากระบี่ห่วงชีวิตกับมันได้นะครับ ต่อมานะครับคือวิชากระบี่ไทเก๊กนะครับ ซึ่งได้จากการซื้อที่ร้านค้าของสำนักนะครับ ในราคา 3,000 ค่าความดีนะครับ ค่าความดีความชอบนะครับ วิชาต่อไปนะครับเป็นวิชาที่ได้จากตัวละครตัวนี้นะครับ ลู่เจียนหนาน เราต้องชวนเขาเข้าตี้นะครับ ซึ่งการชวนเนี่ย เราต้องทำภารกิจของเขาก่อนนะครับ นี่ภารกิจนี้นะครับ หลังจากรับภารกิจเนี่ยอย่างแรกที่ผมจะไปดูก็คือ ผมจะไปที่ตอกเล้าหมูนะครับ เพื่อถามข้อมูลนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ย มีงานประมูลนะครับ อาจจะมีการประมูลได้นะครับ เขาก็จะถามเกี่ยวกับเสือดาวหิมะนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ไปดูที่ ต้าเหลียงครับ หอไข่มุกนั่นเอง หลังจากเข้าไปที่หอไข่มุกนะครับ จะเกิดอีเวนต์ขึ้น แล้วก็เสือดาวเนี่ยจะตกใจแล้ววิ่งไปที่ตำหนักอ๋องฉีนะครับ ให้เรารีบตามไปเลย หลังจากมาที่ตำหนักอ๋องฉีนะครับ ให้เดินมาทางนี้นะครับ แล้วเราจะเจอกับเสือดาวหิมะนะครับ ให้หาอะไรให้มันกินนะครับ เช่นปลานะครับ ถ้าไม่มีก็ไปตกซะ อย่างเช่นผมนะครับ ไปตกก่อน คือปลาเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องไปตกก็ได้นะครับ พอดีในเมืองมันมีตลาดเนาะ เดินไปตลาดก็ได้นะครับ เราซื้อปลามา จากนั้นครับมันก็จะวิ่งหนีมาเจอใครไม่รู้ที่จะขโมยเสือเรา แล้วก็ใส่มันซะ หลังจากนั้นนะครับ มันจะต้องมาอยู่ที่สวนหลังบ้านของเรา บางคนก็หาไม่เจอนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินหานะครับ ให้มาทางนี้นะครับ โอเค เห็นไหมฮะ เจอละ แล้วก็ รับเลี้ยงเลย หลังจากนั้นเราก็เดินมาหา ไอ้หมวกไม้ไผ่เลยนะครับ ชื่ออะไรวะ ลู่เจียนหนานนะครับ แล้วก็สามารถรับเขาเข้าตี้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะได้วิชานี้มานะครับ ไทซุย18กระบี่นะครับ วิชาต่อมายังอยู่ที่เมืองชูเซียงเหมือนเดิมนะครับ วิชาต่อมานะครับยังอยู่ที่เมืองชูเซียงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าให้คุณเดินมาหาคนคนนี้นะครับ แล้วเขาจะให้ยาอะไรสักอย่างนะครับ ให้คุณแนะนำนะครับ ไปกินที่บ้านนะครับ ถ้าเกิดว่ากินนอกบ้านคุณจะโดนขโมยเงินทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในตอนกลางวันให้มาที่อารามเมคาขาวนะครับ จะเกิดอีเวนต์บางอย่างนะครับ ให้เราเนี่ยเลือกที่จะช่วยปกป้องอารามเมคาขาวนะครับ แล้วเขาจะได้ อะไรล่ะ แล้วเขาก็จะให้วิชากระบี่นี้นะครับ เป็นรางวัลกับเรานั่นเอง วิชาต่อมานะครับ ต้องมาที่สำนักศาลากระบี่หลังหยานะครับ ให้มาที่คนคนนี้นะครับ เขาจะให้ quest เรานะครับเขาจะบ่นว่าเอ้ย แร่ไม่มีเลยว่ะแร่คุณภาพไม่ดีนะครับให้เราไปหาแร่นะครับ เราก็จะหาแร่นะครับถ้าเกิดว่าเราช่วยเขาเนี่ยค่าความสัมพันธ์ของเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าอยากเพิ่มไวกว่านี้ก็ลองหาแร่ระดับ ทองนะครับไม่ก็อาหารระดับทองมาให้เขานะครับ ระดับฟ้าก็ได้นะครับ จากนั้นก็ขอเรียนวิชากระบี่กับเขานะครับ จะสอนวิชาเพลงกระบี่ไร้คมให้กับเรานะครับ โอเคนะครับทีนี้มาถึงวิชากระบี่ระดับทองกันบ้างนะครับ มีด้วยกัน5วิชานะครับมี5ทักษะเนาะ อย่างแรกก็คือ เพลงกระบี่มังกรนะครับ วิชานี้นะครับได้นะครับด้วยการรวบรวมแหวนนักสัตว์นะครับ ซึ่งขั้นตอนมันยาวนานเหลือเกินนะครับถ้าผมจะทำให้ดูนะครับ ก็ควรจะทำเป็นคลิปแยกได้เลยด้วยซ้ำนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการรวบรวมแหวนนักสัตว์ให้กันแล้วกันนะครับ หลังจากรวบรวมได้ก็นะเข้าไปเอาในห้องลับนะครับมันก็จะมีให้เลยเนาะ โอเคนะครับวิชาต่อไปนะก็คือ วิชาที่เราต้องมาที่คงจื้อนะครับ หลังจากที่เข้ามาครั้งแรกให้ไปคุยกับเจ้าสำนักนะครับแล้วก็ เดินมาที่นี่นะครับ เขาจะเจอกับหลิงหงซวงนะครับก่อนอื่นนะครับให้ดูการเตรียมพร้อมของตัวเองก่อนนะครับคุณต้องมีชู่ หวังโยนะครับอยู่ในปาร์ตี้นะครับซึ่งผมสอนวิธีเอาเธอเข้าปาร์ตี้ไว้แล้วนะครับ แล้วก็คุณต้องมี เหามังกรนะครับท่านผู้ชม เหามังกรเนี่ยคุณสามารถหาได้นะครับจากสวนหลังบ้านเลยนะครับที่เป็นที่หาสัตว์พิษระดับ Legendary นะครับก็หาได้เหมือนกันนะครับ โอเคหลังจากเตรียมพร้อมแล้วเนี่ย คุณให้ไปเตรียมของนะครับเช่น สุรามันเทศนะครับหรือสุราอะไรก็ตามนะครับเพื่อที่จะ มาผูกมิตรกับเขานะครับหลังจากผูกมิตรเสร็จเนี่ย เขาจะเปิดประตูให้เรานะครับ แล้วเราก็ชวนเขาเข้าตี้ไปเลยจบ ใช้เราก็จบแล้วนะครับทุกอย่าง แล้วเราจะมาเจอน้องง่วงนะครับ แล้วก็รักษานะครับหลังจากรักษาเสร็จเนี่ยเราจะได้ เพลงกระบี่ มายาลวงมานะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับทีนี้มันก็จะเหลืออีก3วิชานะครับสำหรับวิชาทองของกระบี่เนาะ อันนี้มันก็ไม่ซับซ้อนมากนะครับ อย่างเช่นวิชา กระบี่ไร้ขอบเขตนะครับ วิชากระบี่ไร้ขอบเขตเนี่ยเป็นวิชาของเจ้าสำนักเต๋านะครับให้เราขอเรียนกับเขาได้เลยนะครับต้องเป็นก็คือเข้าร่วมสำนักเขาผูกมิตรนะครับแล้วก็ ขอนะครับขอให้เขาสอนนั่นเอง กระบี่ไร้นามก็เป็นของศาลากระบี่หลังหยานะครับเป็นเจ้าศาลานั่นเองขอให้เขาสอนได้นะครับและต้องเข้าร่วมด้วยเนาะ อันนี้นะครับเป็นเพลงกระบี่ทลายฟ้า ซื้อได้ด้วยการเข้าสำนักของตาแก่นะครับ ถ้ามันเปิดให้ซื้อเมื่อไหร่มันจะมีกระบี่เนี้ยให้ซื้อนะครับก็สำหรับการหาวิชากระบี่นะครับแล้วก็วิชากระบี่ของเกมเนี้ย ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่า มันจะเป็นประโยชน์กว่าแก่ทุกท่านนะครับผมเริ่มลิ้นพันละ ก็คือผมจริงๆผมมีแผนไว้นานแล้วนะครับก่อนที่ผมจะกลับมาอีก3เดือนเนี่ยผมมีแผน ไว้ว่าจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยพอทีนี้มันไม่มีเวลานะผมก็พยายามไล่ทำอยู่เนาะบางอย่างก็รัดคิวมาบางอย่างก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะงั้นบางอย่างที่คุณขออะไรเงี้ยผมก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำนะครับแต่ว่าอาจจะต้องรอคิวนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมวางแผนไว้เนาะยิ่งมีโทรศัพท์อย่างเงี้ยเข้ามา ผู้เล่นใหม่เยอะมากนะครับบางอย่างคือเขาไม่รู้เลยนะครับผมก็อยากจะปูพื้นให้เขานะครับ อย่างเช่นบางคนที่แบบไม่รู้เกี่ยวกับอะไรเลยแบบอยากให้ปูพื้นแล้วแบบเล่นได้นะครับเล่นสนุก คือพอมันเล่นได้แล้วมันสนุกนะครับผมอยากจะให้มัน เข้าถึงผู้เล่นใหม่แบบนั้นนะครับจากคนที่รักเกมนี้เนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมครับ ถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ